ยกสยามให้งามระเรือเป็นเมืองทองของไทย ยกสยามยกสยาม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ยกสยามครับ ร่วมกันภาคภูมิใจนะฮะแล้วก็มีเรื่องราวดีๆนะฮะก็จะให้ท่านผู้ชมนะฮะมาชมในห้องส่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นคำถามนะฮะไม่ว่าเป็นของไม่ว่าเป็นเสียงไม่ว่าเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะจังหวัดต่างๆบอกเราได้นะฮะให้ไปถ่ายทำเจ้าของมาโชว์ต่างๆได้หมดเลยทีเดียวนะครับช่วยกันเผยแพร่นะฮะเรื่องราวต่างๆที่เป็นสยามประเทศของเรานะครับจังหวัดเดียวนะฮะสุดท้ายลุ้นแล้วก็รออยู่นะฮะว่าจะเป็นจังหวัดไหนที่แข่ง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 นี่นะฮะหนึ่งในเจ็ดจังหวัดสิบล้านรออยู่นะครับกับทรูมูฟ
สำหรับกติกาการแข่งขันยกสยามในรอบแรกเราจะมีทีมทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดแบ่งออกเป็น สิบเก้า สายสายละ สี่ ทีมโดยจะหาผู้ชนะของแต่ละสายจำนวนทั้งหมด สิบเก้า ทีมซึ่งเราแข่งไปแล้ว เก้า สายเหลืออีก สิบ สายเพื่อเข้าสู่รอบที่ สอง ต่อไป และตอนนี้จาก เจ็ดสิบหก จังหวัดมีจังหวัดที่แข่งขันไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบหก จังหวัดและตกรอบไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันและได้ผู้ชนะมาแล้วทั้งสิ้น เก้า จังหวัดดังนี้ สายที่ หนึ่ง จังหวัดปราจีนบุรีนำทีมโดยป๋าเทพโพงาม สายที่สองจังหวัดศรีสะเกษนำทีมโดยคุณยิ่งยงยอดบัวงาม สายที่สามจังหวัดยโสธรนำทีมโดยสสรณฤทธิชัยและคุณหม่ำจกมก สายที่สี่จังหวัดนครราชสีมานำทีมโดยคุณติ๊กชิโร่ สายที่ห้าจังหวัดเพชรบุรีนำทีมโดยคุณสินใจเปล่งพานิช สายที่หกจังหวัดอ่างทองนำทีมโดยคุณโน้ตเชิญยิ้มและคุณชัยยามิตรชัย สายที่เจ็ดจังหวัดจันทบุรีนำทีมโดยคุณเพชรมา สายที่แปดจังหวัดหนองคายนำทีมโดยคุณดารุณีกิจบุญญาลัย สายที่เก้าจังหวัดเชียงรายนำทีมโดยครูเป็ดมนชีพ และสายที่สิบในคู่แรกประจวบคีรีขันธ์ที่นำทีมโดยคุณเหมียวปวันรัตน์เอาชนะลำพูนผ่านเข้าไปรอผู้ชนะระหว่างจังหวัดเลยกับจังหวัดอุตรดิตถ์ทีมใดจะผ่านเข้ารอบไปเป็นจังหวัดที่สิบต้องติดตามชมครับ
มาแล้วนะฮะตอนนี้ประจวบกับเลยนะฮะแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้ประจวบนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์แต่ผลเราต้องการถึงสามคะแนนเพราะฉะนั้นทางเลยยังมีโอกาสอยู่นะครับมาดูคำถามนี้เหมาะสำหรับพวกเรา หรือเปล่า ดู ทูมูฟครับ ชัดไม่ชัดขยับดูได้นะฮะเปลี่ยนตำแหน่งดูให้เต็มที่ครับ
สัมผัสที่หกกับยกสยาม
เอาทุกคนเอาบุญมาบอก ทอดกฐินหน่อยแล้ววัดจะสร้างโบสถ์นั่น
อืม
ทำบุญหน่อยทอดกฐิน
อะไร ทำบุญอีกแล้วเหรอโหนี่เดือนหนึ่งนึงนี่ทำบุญเยอะมากเลยเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้ของวัดที่ราชบุรีเขาจะสร้างโบสถ์พอดีเลย
คือไม่ต้องมาบ่อยมากก็ได้บุญเนี่ยมันแบบบุญได้เยอะแล้วนะ
เออ ไม่ไม่อันไม่เป็นไรไม่ไม่แล้วแต่ศรัทธาไม่ต้องให้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับ
ไม่คือมาแล้วมันไม่ให้เนี่ยมันก็น่าเกลียดไงนะ
ไม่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 ตามศรัทธาไม่ต้องให้ก็ได้มาถามเฉยๆ
กลัวน่าเกลียดอ่ะอ่ะเอาไปนะ
ระวัง อย่ามองข้ามการทำบุญ มิฉะนั้นตายไปอาจเป็นเช่นนี้ การทำบุญโดยไม่เต็มใจพระพุทธศาสนาว่าไว้ตายไปจะเป็นเปรต ดังนั้นทุกครั้งที่ทำบุญควรทำจิตใจให้ผ่องใสและทำบุญด้วยความตั้งใจจริง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยังไงเนี่ยมันเสียวไส้แล้วเนี่ยมีด้วยเหรอเนี่ยทำบุญ ไม่เต็มใจเต็มใจเลยมีเป็นเปรตด้วยเหรอเนี่ยทำบุญก็ต้องได้แต่ของดีๆสิเหรอชักงงแล้วเฮ้ยยังไงกันแน่เอาละถามนะครับ ตามคัมภีร์โลกบัญญัติ ถ้าทำบุญแต่ทำโดยไม่เต็มใจ ตายไปครับจะไปเป็นเปรตครับ เปรตแบบไหน กอไก่ เปรตเนื้อหอม อะไรเนี่ยเปรตไม่เนื้อหอมเลย โอ้งงหรือขอไข่เปรตหน้าตาจิ้มลิ้ม เอานะฮะปรึกษาเลยช่วยจังหวัดของท่านได้เต็มที่นะฮะสิบท่านนะครับหนึ่งนาทีจับเวลา อันนี้เอาคัมภีร์โลกบัญญัติเลยนะฮะทำบุญโดยไม่เต็มใจครับไปเป็นเปรตนะฮะ เปรตอะไรครับเปรตแบบไหนครับเปรตเนื้อหอมกอไก่ครับ เปรตหน้าตาจิ้มลิ้มนี่ขอไข่ครับ สิบวินาทีสุดท้าย ห้า สี่ สามจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลา ดูหัวหน้าทีมก่อนนะฮะผู้ซึ่งใจบุญทั้งคู่ ยกครับ เปรตเนื้อหอมใครๆก็ตอบมาให้ทำบุญต่อลูกทีมแล้วนะครับพร้อม ยกครับ โอ้โห อ้าวเหมือนกัน
แล้ว
เหมือนกันที่เสียเปรียบนะ เหมือนกันที่เสียเปรียบนะเพราะว่าประจวบนี่เขาต้องได้คะแนนแน่นอนถามหน่อยว่าทำไมออกมาเป็นอย่างนี้
เนื้อหอมเนี่ย
มันจะเป็นยังไง
ไม่เคยเจอ อ่านอ่านมา
แล้วเปรตหน้าตาจิ้มลิ้มเคยเจอเหรอ
ก็น่าจะน่าจะ
เปรตยังไงหน้าตาก็แบบ
ที่เปรตหน้าตาจิ้มลิ้มคืออาจจะปากทะลุเข็ม
แล้วมันจะจิ้มลิ้ม
มันเล็กไง
แล้ว
มันเล็กอะไรจิ้มลิ้มไง
อ๋อ
มันเล็ก
เอาก็มือชวนเขาจะไม่ไปเทสักสิบไปเลยล่ะ
ก็อยากจะเทสิมันก็จะไม่กล้า
ทางด้านนี้ทางด้านนี้
คำว่า
ก็คิดว่าหน้าตาจิ้มลิ้ม
คำว่าเนื้อหอมยังไงก็เป็นบวก
อ่ะ
ไม่มีหรอกเปรตเป็นเปรตนี่เป็นเป็นอสุเป็นขั้นต่ำของของผีเลย
อ่า
คือแบบว่าบอกบุญไม่รับ
แต่แต่ทั้งหมดก็คือว่าเทออกมาก็คือเป็นหน้าตาจิ้มลิ้ม
ใช่ ใช่
เอาละครับผลคำตอบมาแล้วเรียบร้อยนะฮะตามคัมภีร์โลกบัญญัติ ถ้าทำบุญโดยไม่เต็มใจ ตายไปเป็นเปรตแบบ เปรต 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 หน้าตาจิ้มลิ้มครับ โอ้โห ก็คือเสียงส่วนใหญ่นะแต่ทางด้านเลยนี่ ก็ไม่คิดว่าเขาจะเทเก้าต่อหนึ่งเหมือนกันขนาดนี้เป็นสองต่อหนึ่งคะแนนครับ ท่านผู้ชมนะบอกอยู่ทุกวันนะครับว่าถ้าจะร่วมสนุกนะฮะรับรางวัลนี่ก็ง่ายๆไม่ต้องลงทุนอะไรนะเพียงแต่ว่าร่วมสนุกในการเขียนคำตอบมาว่าเออคำถามแรกนั้นเกี่ยวกับอะไรนะครับประเทศไทยใจหนึ่งเดียวคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะครับสองรางวัลใหญ่นะฮะทองคำมูลค่าหนึ่งแสนมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันครับ อธิบายหน่อยไหมมันมาจากอะไร
อยากมากค่ะ
ตามความเชื่อทางพุทธศาสนานะฮะระบุไว้ในคัมภีร์โลกบัญญัตินะครับคนที่ทำชั่วตกนรกแต่มีอีกบางพวกที่ทำชั่วเล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไปไม่ถึงขั้นต้องตกนรกนะฮะไปเป็นเปรตครับเป็นเปรตหรืออสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานนะฮะในคัมภีร์โลกบัญญัตินี่นะฮะบ่งไว้ว่าเปรตนะฮะประเภทหน้าตาจิ้มลิ้มคือเปรตที่รูปร่าง สวยงาม สวยงามขนาดไหนนะฮะน่ารักน่าเอ็นดูดุจนางฟ้า นะฮะดุจเทวดาแต่ครับแต่ต้องฉีกเนื้อตัวเองกินเป็นอาหาร เสวยสุขเสวยทุกข์สลับกันไปเนื่องจากว่าตอนเป็นมนุษย์นะฮะได้เคยทำคุณงามความดีไว้โดยไม่ตั้งใจหรือไม่เต็มใจความดีเลยส่งผลไม่เต็มที่จะเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก็ไม่ใช่จะเป็นเปรตก็ยังมีความดีกึ่งกึ่งก้ำก้ำก็เป็นเปรตหน้าตาจิ้มลิ้มท่านอยากจะเป็นอะไรก็เลือกของท่านเองนะฮะ สองต่อหนึ่งคะแนนครับ ประจวบนำอยู่นะครับ เอาละ ข้อนี้สำคัญ เรามีสิ่งนี้ครับ มาเลยครับ
สนับสนุนโดย True Move ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
ทั้งหมด สิบเก้า บาทค่ะ ซื้อของครบ สิบเก้า บาท แลกซื้อซิมทรูมูฟสุดคุ้มแค่ สอง บาทเท่านั้นไหมคะ คุ้มนะคะ เติม เก้าสิบโทรได้ตั้งร้อย วันนี้ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ซื้อรถตอนนี้นะคะ มีของสมนาคุณมากมายนะคะ
ตกลงผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
น้อง ถ้าพี่ไปติดฟิล์มลามิน่า พี่จะได้อะไรบ้าง
ครีมกันแดด
สุดยอดเลยน้อง
พัดลมมือถือ ลมผ้าเย็นค่ะ แถมให้อีกหนึ่งอย่างนะคะ รังสี ยู วี
ผู้นำเท่านั้นที่รู้ว่าฟิล์มลามิน่าดีอย่างไร เจาะจงลามิน่าดีกว่า ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ระดับโลก
ผู้ชายแตกต่างจากผู้หญิงที่คลินิกเคลียร์เซ็นเตอร์เราค้นพบว่าผู้ชายมีโอกาสเกิดรังแคมากกว่า เราจึงคิดค้นคลินิกเคลียร์ฟอร์เมนที่เหมาะกับหนังศีรษะของผู้ชาย ด้วยไวต้าเอ สองจุดศูนย์ คลินิกเคลียร์ฟอร์เมนสูตรใหม่ ประสิทธิภาพดีกว่าเดิม ช่วยขจัดรังแค ลดความมันบนหนังศีรษะ และลดปัญหาผมขาดร่วง ผมเลือกคลินิกเคลียร์ฟอร์เมน
My name is Rain.
คลินิกเคลียร์ฟอร์เมนจุดจบของรังแค
สวยเรียบร้อยก่อนครับโอ้โหครับ
ภารกิจคุณไม่ใช่แค่ดูบอล
จากที่เห็นในแบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องประชุม
ดื่มแบรนด์ทุกวัน
ลุยแดดสะใจ ผิวจึงถูกทำร้ายจนคล้ำเสีย ต้องสามพลังด้วย Nivea For Men White Repair ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย ให้ดูกระจ่างใสพร้อมปกป้องแดด สองสูตรใหม่จาก Nivea For Men
ชอบเสื้อผ้าสีขาวค่ะ แต่ต้องใช้น้ำยาซักผ้าที่ผสมคลอรีน แต่ยิ่งใช้ผ้าขาวก็ไม่ขาวเหมือนเก่า
ไม่ต้องห่วงค่ะ คงความขาวของผ้าคุณด้วย Vanish Power โอ ทู Crystal White สูตรสองพลังใหม่ ลองพิสูจน์เป็นผ้ามองนี้ เติมคราบลงไป Vanish Power โอ ทู Crystal White ใหม่ที่ยังขจัดคราบได้ ให้ผ้าขาวไปอีกนาน เพียงเติมหนึ่งช้อนพร้อมผงซักฟอก Vanish Power โอ ทู Crystal White สูตรสองพลัง Vanish พลังชมพูลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
สีผมอิ่มสวยของนกต้อง Excellent Cream ใหม่ หัวแปรงปลายหวี กระจายครีมได้ทั่วถึง ติดผมขาวแนบสนิทเส้นต่อเส้น สีผมสวยเป็นธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ใหม่ Excellent Cream จาก L'Oreal Paris คุณค่าที่คุณคู่ควร
พลาชอบทีมใหญ่พลาชอบทีมเล็ก ชอบทั้งคู่แหละ
ถ้าทีมไหนก็คุ้ม เลโคเป๊ปซี่ ทีมใหญ่เพียง สี่สิบห้า บาท ทีมเล็กเพียง ยี่สิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
True Move Move ไกลชีวิตใกล้กันนะฮะ True Move นะครับมุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายก้าวไกลนะครับเพื่อคนไทยทุกคนนะครับสัญญาณครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ บริการโทรข้ามแดนนะฮะครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับสำหรับลูกค้าแบบรายเดือน แล้วก็ ยี่สิบสี่ ประเทศนะครับสำหรับลูกค้าแบบเติมเงินนะฮะลูกค้า True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินผ่านช่องทางต่างๆนะฮะเน้นอยู่ตลอดนะฮะคงจะจำกันได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะบัตรเติมเงิน True Move นะครับบัตรเงินสด True Money นะครับหรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปรับไปแล้วรับไปแล้วหนึ่งสิทธิ์อันนี้ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะเติมมากสิทธิ์ก็จะมากนะครับระบบของ True Move นะครับทำการพิมพ์ชิ้นส่วนออกมาเป็นเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งชิ้นอยู่ตรงนี้แล้วเยอะแยะมากมายนะฮะจะจับขึ้นมานะฮะทุกวันอย่างนี้นะฮะวันละชิ้นลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นมาแล้วครับวันนี้ฉันจะได้อีกหรือไม่นะครับมาแล้ววาบได้เลยได้เลยเอานะฮะอยู่ได้มาแล้วผู้โชคดีอ่ะอันนี้รอก่อนนะครับนี่คือผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับสำหรับวันนี้ตรวจสอบรายชื่อได้เลยนะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move นะครับ Move ไกลให้ชีวิตใกล้กัน
สนับสนุนโดย True Move นาทริปดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาไว้นะครับชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ ข้อนี้สำคัญ เรามีสิ่งนี้ครับ มาเลยครับ โอ้ มนุษย์สองท่านไม่ต้องดูนะฮะดูของที่เขาถือมานะครับแล้วของชิ้นแรกก็ไม่ต้องดูครับดูชิ้นบนครับ ดูชิ้นบนนะครับนี่นี่ดูครับ อ่าเห็นไหมครับ มีสิ่งนี้มีสีสีด้วย มีมีไม้แล้วมีสิ่งนี้ด้วยครับมีสิ่งนี้ด้วยนี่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 มีสิ่งนี้ด้วยนะฮะเอาละ อาจอาจจะงงๆนะเดี๋ยวให้ดูเต็มที่ดีกว่าไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา ดูเต็มเต็มดูพร้อมกันท่านผู้ชมดูไปด้วย ชมเลยครับ โอ้โห เอาละเอาละที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะคือการละเล่นของชาวไทยมุสลิมครับ หาชมได้ยากครับมีเล่นกันที่อำเภอแว้งสุไหงปาดีสุไหงโกลกนะฮะของนราธิวาสเท่านั้นนะฮะ การละเล่นนี้นะฮะเรียกว่ากรือโต๊ะ ไม่ได้เน้นที่จังหวะหรือความไพเราะเหมือนคนดนตรีอื่นนะจะเน้นในเรื่องราวของการตีเกิดความกังวานเสียงดัง ลุยกันเลยลืมลมลืมลมความแข็งแรงหนักแน่นนุ่มนวลนะผสมผสานกลมกลืนกันถ้าแข่งขันนะฮะกรือโต๊ะกรรมการวิธีการจะตรวจนะฮะไม่มีการเข้ามาดูครับ ถอยไปครับ ถอยไปอีกครับถอยไปอีกถอยไปอีกโอ้โห ดูอยู่ไกลปูนนู่นเลยนะฮะเป็นร้อยร้อยเมตรแล้วฟังเสียงเอาครับ ว่าเสียงนี้จะเป็นยังไงมีในเพราะฉะนั้นเสียงจะมีส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องราวของเสียงของตือโต๊ะ แล้วสิ่งสำคัญนะฮะที่มาบ่อเกิดของเสียงก็คือ ไม้ ไม้ข้างหน้านี้แหละเอาสิ่งนี้ เอาสิ่งนี้หวดลงไป อ่าอ่าลองได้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  นะฮะมันก็จะเกิดเสียงขึ้นมานะข้างล่างมีลงมีรูให้เกิดความก้องกังวานนะรับเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ถามครับ ตามความเชื่อโบราณกรือโต๊ะที่จะมีเสียงดังเป็นพิเศษ ต้องทำมาจากต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นแบบไหนครับเพราะว่าจุดเด่นก็คือเรื่องของไม้ กอไก่ครับ ต้นไม้ถูกฟ้าผ่าตาย เพราะฉะนั้น
อ้าว
เลือกต้นนี้แหละเปรี้ยงเอ้ยตายล้มปับต้นนี้ตายแล้วมาทำ กรือโต๊ะ
ต้นนี้ใช้ได้ไหมคะ
หรือ ต้นตะเคียนตายพรายครับ ตะเคียนตายพรายก็คือยืนต้น ยืนยงคงกระพัน ยืนแล้วยืนอีกยืนแล้วยืนอีกนานเข้านานเข้านานเข้าจนเขาหมด กี่ปีต่อกี่ปีกี่สิบกี่ร้อยกี่เลยไม่รู้เขาตายเอง เวลานี้ตัดสินแล้วนะว่าเลยจะตีเสมอหรือไม่หรือประจวบชนะเลย ปรึกษาหารือดีๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มีผลแล้วนะฮะถ้าประจวบเสมอหรือชนะจบเลยนะครับ ความเชื่อโบราณนะฮะ หรือโต๊ะที่พิเศษที่จะไปแข่งขันที่จะมีเสียงดัง รับรองท่านผู้ชมดูดีๆนะสองจังหวัดนี้มีการเล่นแปลกๆแน่นอนเพราะว่าหลังชนฝาแล้วนะครับ หนึ่งวินาทีหมดเวลา จับตาดูกันทั้งจังหวัดเลยนะฮะว่าเขาจะเล่นยังไง ถ้าหากว่าเทหมด ถูกกับถูกหนึ่งเท่ากันประจวบได้มากกว่าสามต่อสองก็ชนะไปเลยแต่ถ้าเทหมดแล้วผิดทั้งคู่ตกหมู่ไงตะกี้ที่เรา ใช่ไหม
เราเทเราไม่เท
ไม่ถูก
ก็แล้วแต่ถ้าเขาเทแล้วถูกชนะเขาเทแล้วผิดผิดอยู่แล้ว
มันดีนะเทหมดมันดีวัดวา
กล้าหน่อย
นักเลง
ดูดีๆว่าเขาจะตอบแบบไหนนะครับ
กล้า
วัดวาเลย
เอานะฮะ หัวหน้าทีมก่อนนะครับ ยกครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนแปลว่ายังไงเทไม่เทก็คือเทไปคนละทางแล้วล่ะ ลูกทีม ยกครับ เท โอ้โห เท ทางด้านนี้คิดเหมือนกันเลยแต่ไม่เท
แหม
ถ้าเกิดเขาได้ก็ให้เขาไป
ให้เข้าไป ไม้ตะเคียนเป็นไม้เนื้อแข็งครับ
ครับ
ใช่ครับ
เวลาตีแล้วจะกังวาน
ค่ะ
อ่า
สังเกตจากไม้ระนาดเนี่ยจะทำจากไม้แดงจีนก็เป็นไม้เนื้อแข็งเพราะฉะนั้นไม้ตะเคียนก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่น่าจะมาใช้ทำ
แต่ว่ามันความเชื่อโบราณอาจจะฟ้าผ่าก็ได้นี่
เครื่องดนตรี
ฟ้าผ่าเอาไปทำถ่านค่ะของพี่
อันนี้ที่
ถ้าผ่าส่วนที่ดำก็มาใช้ไม่ได้ที่เหลือก็คงจะแบบว่าปวดแสบปวดร้อน
หน้าทีมเราจะรู้
ใส่กระสอบ
ตามหลักของการทำเอาไม้มาทำเครื่องดนตรีนี่
ยืน เอาละ
เขาต้องการไม้ที่แห้งที่สุด
เอา
ต้องเป็นไม้ที่ยืนตายหลายหลายปี
ไม่เกี่ยวจะตะเคียนหรือไม่ตะเคียน
ครับ
ตะเคียนหรือไม่ตะเคียนไม่รู้แต่เอาแห้งที่สุด
เอาแห้งที่สุดผมก็เลยต้อง
ทุกคนอาจจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมาเชื่ออาจารย์เลยยอมรับผิดชอบอยู่เพียงคนเดียว
รับผิดชอบครับ
ถ้าเสมอเฮไป
ถ้าผิดก็ลงโทษคนนี้
ตายเลยให้ตำรวจจับเข้ายาม โอ้โห เสมอหรือจบ ผลมาแล้วเรียบร้อย ตามความเชื่อแต่โบราณ กรือโต๊ะจะมีเสียงดังเป็นพิเศษต้องทำจากต้นไม้ที่มีลักษณะแบบนี้ครับคำตอบนะครับ หมดแล้วครับ ต้น ต้น
พาเรทถล่มราคาสัปดาห์นี้ น้ำมันปาล์มสามสิบแปดบาทห้าสิบข้าวขาวหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท รับฟรีของแถมมากมาย เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการ พิเศษ แอล ซี ดี และพลาสมาทีวีลด สิบเปอร์เซ็นต์ หกถึงแปด มิถุนายนนี้ที่เทสโก้โลตัส
ต้น ใส่เสื้อใหม่ทุกวันเลยดูดีนะ เสื้อขาวขาวไหมใหม่ทำได้ไงนะ
ก็แม่ใช้เปาไว้ใหม่ ยิ่งซักมากครั้ง ยิ่งขาวมากขึ้น
ว้าว
เปาไว้ใหม่
รู้นะคิดอะไรอยู่ กินนี่ก่อน ทาโร่รสสาหร่ายเกาหลี ชอบใช่ไหมค่อยๆค่อยๆ
โดนแดดแป๊บเดียวผิวคล้ำแล้ว
ผิวไวต่อแดดแก้ได้
ใหม่ Nivea Visage White Extra Cell Repair ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียให้กระจ่างใสไม่ไวต่อแดด Nivea Visage White
สบาย กรุงศรี Smart Cash Line วงเงินสดเรียกใช้ง่าย สมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา คิดให้ชีวิตสบาย
เพื่อไม่ให้ล้อหน้าต้องแบกรับทั้งการขับเคลื่อนและควบคุม เราจึงใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ผลลัพธ์ที่ได้คือสมรรถนะอันน่าทึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม คำตอบเดียวของ Sport Sedan
ในขณะที่รัฐบาลเดินหน้าแก้ปัญหาข้าวนะครับด้วยการเริ่มโครงการรับจำนำ สิบห้า มิถุนายน รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ไม่ได้น้อยใจที่ถูกนายกชะลอโครงการข้าวถุงธงฟ้าแต่ว่าผู้เลี้ยงกุ้งแปดจังหวัดภาคใต้ประท้วงด้วยการปิดสะพานติณสูลานนท์นะครับไม่พอใจที่ราคากุ้งตกต่ำ ติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าไว้ใหม่ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนะครับนาทริสดับเบิลยางจักรยาน แอล เอ หลอดไฟอีฟนะครับและทรูมูฟ เสมอหรือจบ ผลมาแล้วเรียบร้อย ตามความเชื่อแต่โบราณ กรือโต๊ะจะมีเสียงดังเป็นพิเศษต้องทำจากต้นไม้ที่มีลักษณะแบบนี้ครับคำตอบนะครับ พร้อมนะครับ ต้น ต้น ถูกฟ้าผ่านะครับ โอ้ย นี่นี่นี่ นี่ใหญ่แล้ว อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อะไรเนี่ย หนูอยู่คนเดียวปีติอยู่คนเดียวหนูอยู่คนเดียว ตายได้ยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย
ช่วยตัดต่อลบกันตรงนี้ออกไปด้วย
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผมบอกท่านผู้ชมเลยนี่ ไม่ได้มีเจตนาจะตอบ ไม่ตั้งใจจะตอบ
กรุณาอย่าประจาน
โอ้โห
อายนะเนี่ยไม่ใช่ไม่อาย
ทั้งสองจังหวัดเลยโอ้โหไม่ได้คิดมาถึงฟ้าผ่าในติ่งไว้หนึ่งนั่นเองเชื่อกันว่าถ้าได้ไม้ที่ถูกฟ้าผ่ายืนตายมาทำตัวกรือโต๊ะจะทำให้กรือโต๊ะที่ได้มีเสียงดังประดุจฟ้าที่ผ่านั่นเองปกติเล่นกรือโต๊ะจะเล่นในเวลากลางคืนเสียงตีกรือโต๊ะจะมีเสียงดังได้ยินไปไกลถึง สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวประจวบนะฮะนำไปสามต่อหนึ่งเข้าเป้าชนะเข้ารอบครับ ขอบคุณนะคณะกรือโต๊ะดาวทองอำเภอแวงนราธิวาสด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ การเป็นประจวบนะครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับข้างหน้านี้ได้เลยครับ ก็ได้ผลมาแล้วเรียบร้อยนะฮะอย่างที่บอกนะทุกสี่จังหวัด เราจะจับมาอยู่ในห้องส่งนะฮะจับกลุ่มจับคู่มานะฮะแล้วชนะจะเหลือเป็นหนึ่งจังหวัดเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบจังหวัดเนี่ยแข่งมาจะเหลือสิบเก้าจังหวัดพูดอะไรไหมเลย มาอย่างดีเต็มที่แล้วนะ
ก็ คิดไปไม่ถึงเลยเมื่อกี้ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าลงเลยลงเลย
โอ้โหยอมต้องยอม
แล้วก็
ก็ยี่สิบคนคิดเหมือนกันหมดนี่ก็ห้อยติดไปเฉยๆก็ไม่ได้คิดนะ
เออ อานะได้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วโอ้โหอย่างที่บอกผู้ที่เข้ารอบมาปราจีนบุรีศรีสะเกษยโสธรนครศรีเออชื่อยาวหมดเลยอ่ะเพชรบุรีอ่างทองจันทบุรีเออมันจะมีผลหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหตราดเตริดอะไรเขาต้องเครียดเลยนะ
<laughs> ก็ต้องมีปกเพชรเกิดมาหรือเปล่านะ
อันอันนี้เป็นความกดดันที่เราแพ้ไม่ได้เพราะถ้าหากว่าเราแพ้เนี่ยนะเราจะต้องเปลี่ยนเป็นชื่อจวบ
นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะบอก แต่เราฝากบอกจังหวัดตราดถ้ามาให้เรียกจังหวัดตัวเองว่าตราด
ก็ยังดี
ยาวๆยาวๆ
เอฟ อะไรกันแล้วแต่นะขอบคุณจังหวัดเลยด้วยนะครับขอบคุณนะครับยินดีกับประจวบด้วยนะครับยินดีนะฮะ เอานะฮะดูว่าสี่จังหวัดต่อจากนี้ไปจะเป็นจังหวัดไหนบ้างแล้วก็จะเหลือหนึ่งเป็นจังหวัดที่สิบเอ็ดต่อไปนะครับยกสยาม
แพ้บ้างชนะบ้างเป็นธรรมดาครับทำให้ชีวิตมีรสชาติครับถ้าชนะอย่างเดียวไม่เคยแพ้เลยไม่รู้ชีวิตคือนรกกับสวรรค์ต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจจะแพ้อยู่แล้ว
ไม่ว่าเราจะเจอทีมไหนจังหวัดไหนเราก็